สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไป การงานการเงิน สุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2563 นั่นเองนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายนนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงทั่วไป การงานการเงิน สุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วน ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสบางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ คุณคือชาวธาตุน้ำเป็นยังไงบ้างคะ ปี 2563 ที่ผ่านมายังสบายกันดีอยู่เนาะแล้วก็ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่ดี ขอให้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีประสบผลสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ตั้งใจนะคะ ก็ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกไม่เปิดไพ่ให้นะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะ10 ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากไพ่ใบแรกกันดีกว่าในตำแหน่งตัวตนของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ อัศวินถือไม้เท้าของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ไม่รู้สึกว่า ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ ชีพจรลงเท้ามากนะคะ ชาวราศีพิจิกเดินทางค่ะ เดินทางตลอดเลยในช่วงเดือนมกราคม เดินทางตั้งแต่ช่วงต้นเดือนถึงปลายเดือนเลยนะคะ จะมีการเดินทางเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นทั้งการเดินทางแบบไปท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เป็นการเดินทางที่ไปทำงานด้วยนะคะนะสำหรับคนที่นะคะ ไม่รู้สึกว่าคนที่ทำงานโดยที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง หรือว่าที่จำเป็นที่ต้องเดินทางไปทำงานเนี่ยหมายมองว่าการงานจะประสบผลสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในเดือนมกราคมนี้นะคะหมายรู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างนะคะที่จะมี passion ที่ดีนะคะในการเดินหน้านะคะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ เขาเรียกว่าเป็นปีทองของคุณเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆในการก้าวย่างเข้าปีใหม่ ปีที่ดีอีกปีหนึ่งนะคะหมายมองว่าตัวคุณ จะ มีกำลังใจที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเนาะบางคนนะคะเหมือนกับว่า อาจจะมีการเริ่มต้น โปรเจกต์ใหม่ๆที่ตัวคุณเนี่ยต้องการอยากจะทำมาตั้งนานแล้วแหละนะคะแล้วก็ สิ่งที่ตัวคุณ เหมือนกับ บางคนนะคะได้เริ่มต้นมาสักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกับมันคาบเกี่ยวช่วงปีพอดีอะค่ะนะก็อาจจะมีข่าวดีนะคะ ในสิ่งที่คุณทำเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับนะคะในเรื่องราวของการงานของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะอย่างที่ไมค์บอกค่ะจะมีการเดินทางนะคะเกี่ยวกับการทำงานนะก็เดินทางไกลค่ะเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ช่วงนี้อาจจะเดินทางไปต่างประเทศไม่ได้แต่ก็อาจจะเป็นการเดินทางภายในประเทศมากกว่านะคะเป็นการเดินทางเกี่ยวกับในเรื่องราวของการงานสำหรับใครที่ ทำงานที่เกี่ยวเนื่องกับการเดินทางอยู่แล้วนะคะจะประสบผลสำเร็จได้ดีมากๆนะคะแต่ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของการเดินทางมีการวางแผนให้ดีด้วยนะคะ สำหรับคนที่ว่างงานนะคะแล้วก็กำลังหางานอยู่หรือว่ารอการสัมภาษณ์อยู่นะคะในช่วง ต้นเดือนถึงกลางเดือนนะคะก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะ ได้ เขาเรียกว่าโดนเรียกสัมภาษณ์นะโดนเรียกสัมภาษณ์หรือใครที่ สัมภาษณ์ไปแล้วแล้วก็รองานอยู่ในช่วงกลางเดือนต้นเดือนถึงกลางเดือนมกราก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องราวของการงานด้วยเช่นเดียวกันมีไพ่วิกตอรี่ไพ่6ไม้เท้าเข้ามาแบบนี้นะคะสำเร็จประสบผลสำเร็จแน่นอนนะคะ สำหรับนะคะคนที่ เขาเรียกว่าเป็นเจ้านายเป็นผู้บริหารหรือนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการนะคะถามว่า ในช่วงเดือน มกราคมนี้นะคะกิจการจะเป็นยังไงนะคะไม่รู้สึกว่ามันจะยังดำเนินต่อไปได้แต่มันอาจจะมีอุปสรรคขรุขระบ้างนะคะไพ่ชาริออตเข้ามาแบบนี้นะคะบางสิ่งบางอย่างอาจจะขรุขระบ้างค่ะนะมีอุปสรรคในเรื่องราวของการงานการดำเนินธุรกิจนะคะบางครั้งบางทีเนาะตัวคุณอาจจะเครียดจนเกินไปวิตกกังวลมากเกินไปนะคะมีไพ่เก้าดาบเข้ามาด้วยนะคะเนาะ ด้วยสถานการณ์ช่วงนี้นะคะอาจจะเหมือนกับ ยังไม่ค่อยดีนะคะตัวคุณค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็คิดมากแต่ความจริงแล้วธุรกิจมันสามารถดำเนินไปได้นะแล้วก็ เหมือนกับสิ่งที่คุณคาดหวังไว้อะค่ะในปีใหม่มันอาจจะไม่ได้สำเร็จ complete 100% แต่ว่าคือมันก็ 50-50 อะนะคะมันก็ยังประคองตัวไปได้เรื่อยๆแต่ไม่มองว่าตัวคุณต้องมีกำลังใจในการ ทำธุรกิจแล้วก็ในการประคองธุรกิจไปเรื่อยๆนะคะบุตรบริวารก็ไม่ได้ดื้อรั้นนะคะไม่ได้แบบว่า มีฤทธิ์เดชอะไรมากมายก็ยังอยู่ในโอวาทดีอยู่นะคะตรงนี้คุณก็ยังสามารถประคองธุรกิจของคุณไปได้อาจจะมี บางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับผลประกอบการที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะคะมันอาจจะไม่ได้ เต็มที่ 100% มันอาจจะเหลือแค่ครึ่งนึงอะไรประมาณนี้แต่หมายมองว่ามันก็ยังดีกว่าที่จะไม่ได้เลยนะคะตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับนะคะ ในเรื่องราวของการเงินค่ะการเงินของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะตามหน้าไพ่ไม่ได้มีไพ่เหรียญไม่มีไพ่เงินขึ้นมาเลยแต่หมายมองว่าการเงินของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนเนาะเป็นช่วงปลายเดือนนะคะที่อาจจะมี เขาเรียกว่า เป็นช่วงที่ตัวคุณจะต้องนะคะบริหารจัดการเงินให้ดีนะคะในช่วงปลายเดือนเนาะในช่วงต้นเดือน ยังไปได้ด้วยดีค่ะยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงยังสามารถที่จะดำเนิน เขาเรียกว่ากิจกรรมในเรื่องราวของการเงินจับจ่ายใช้สอยได้ดีนะคะแต่ว่าช่วงปลายเดือนเนี่ยถ้าหากว่า ในช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณไม่มีการวางแผนในการใช้จ่ายเงินให้ดีนะคะปลายเดือนก็อาจจะทำให้คุณเนี่ย หมุนเงินไม่ทันแล้วก็เครียดได้นะคะตรงนี้นะก็สำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับอะไรบ้างนะคะแน่นอนค่ะเสียเงินไปกับการเดินทางนะคะการแบบว่าท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เหมือนกับตัวเองอยากจะไปไหนก็ไปอยากจะท่องเที่ยวอยากจะปลดปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้รางวัลตัวเองตรงนี้ก็อยากจะให้จัดสรรค่าใช้จ่ายนะคะให้ดีด้วยเพื่อที่ปลายเดือนจะได้ไม่กระทบนั่นเองนะคะ ในเรื่องราวของโชคลาภโชคลาภลาภลอยไม่บอกเลยนะคะว่าไม่มีนะคะ โชคลาภลาภลอยไม่มีนะคะไม่มองว่าถ้าหากว่าเงินตรงนั้นน่ะคุณจะนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรประมาณนี้ไม่แนะนำให้นำไปบริจาคนะคะดีกว่านะไม่มองว่ามันจะทำให้ เขาเรียกว่า ทำบุญค่ะทำบุญกับเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะนะไม่มองว่ามันจะทำให้ตัวคุณเนี่ย เป็นการหนุนดวงนะให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ย มีดวงที่ดีขึ้นนะคะประสบผลสำเร็จไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะเพราะว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของคุณในช่วงเดือนมกราคม มันไม่ได้มีโชคฟลุกเข้ามาค่ะมันจะต้องเป็นการที่ตัวคุณต้องลงมือทำพยายามทำเท่านั้นนะคะคุณถึงจะได้รับข่าวดีนะคะ สำหรับนะคะในเรื่องราวของสุขภาพค่ะสุขภาพของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอย่างที่บอกจะมีการเดินทางตั้งแต่ต้นเดือนยันปลายเดือนเลยนะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของการเดินทางพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ และชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกบางคนนะคะเป็นโรคนอนไม่หลับนะคะเครียดนะคะแล้วก็บางคนปวดหัวไมเกรนนะคะนอนไม่หลับนะคะ เพราะว่า อาจจะเครียดในเรื่องราวของการงานนะคะเครียดในเรื่องราวของความสัมพันธ์หรือว่าบางคนอาจจะเครียดในเรื่องราวของการเงินด้วยนะคะก็อยากจะให้ ผ่อนคลายนะคะหมายมองว่าการที่คุณเครียดมันบางทีบางครั้งบางทีเราไม่ได้อยากจะเครียดแต่ว่ามันอาจจะเครียดสะสมโดยที่ตัวเราไม่รู้ตัวมันเลยทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับนะคะแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกได้นะคะตรงนี้แนะนำนะคะให้นะคะแนะนำให้สวดมนต์ก่อนนอนทำสมาธินะคะหรือว่าถ้าใครสวดมนต์แบบไม่มีสมาธิที่จะสวดมนต์หรือว่าหาหนังสือสวดมนต์ไม่รู้จะสวดมนต์บทไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เปิดฟังก็ได้นะอย่างไม่เนี่ยบางตอนช่วงแรกๆอะค่ะก็ไม่สวดมนต์ไม่เป็นนะคะสวดมนต์ไม่เป็นอ่านภาษาบาลีอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะลำบากอ่านผิดอ่านถูกอะไรประมาณนี้เนาะเริ่มต้นจากการเปิดฟังก่อนก็ได้นะคะมันจะทำให้จิตใจของคุณเนี่ยนิ่งมากยิ่งขึ้นคือเปิดฟังก่อนนอนคือฟังจนหลับไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะทำบ่อยๆนะคะก็จะช่วยซึมซับทำให้สภาพจิตใจของคุณเนี่ยนิ่งมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นสงบมากขึ้นนะคะมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะตรงนี้นะ ระมัดระวังในเรื่องราวของโรคท้องร่วงท้องเสียอาหารการกินด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนมกราคมอากาศเปลี่ยนนะคะอีกอย่างหนึ่งมีการเฉลิมฉลองมากมายนะคะอาจจะไปกินของผิดสำแดงขึ้นนะคะตรงนี้เนาะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของท้องร่วงท้องเสียปวดท้องนะคะตรงนี้ด้วยนะคะชาวราศีพิจิกเนาะการงานไปแล้วการเงินไปแล้วโชคลาภไปแล้วสุขภาพไปแล้วนะคะในเรื่องราวของความรักค่ะความรักของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเดี๋ยวยังไงไม่จะทำคลิปเจาะลึกความรักแยกไปอีกคลิปหนึ่งก็สามารถไป ติดตามกันได้ใน playlist ได้เลยนะคะก็แต่ว่ายังไงตรงนี้10ใบไม่จะอ่านคร่าวๆให้ฟังก่อนนะคะสำหรับในเรื่องราวของความรักสำหรับคนโสดค่ะคนโสดถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับคนใหม่ๆหรือเปล่า ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับคนใหม่คนคนนี้นะคะอาจจะได้พบได้เจอกันจากการเดินทางค่ะเดินทางไปท่องเที่ยวเดินทางไป ทำงานนะคะนะได้เจอแน่นอนนะคะจะได้เจอกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะหรืออาจจะได้เจอกับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าผิวขาวนะคะรูปร่างสมส่วนนะคะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีเสน่ห์นะคะเนาะจมูกโด่งคมสันนะคะรูปร่างหน้าตาดีเลยนะคะตรงนี้เนาะ ก็ลองทำความรู้จักดูก็แล้วกันนะคะตามหน้าไพ่ไม่ได้บอกว่าจะได้คบกันเลยนะคะแต่ว่ามันจะเป็นการทำความรู้จักพบปะกันมากกว่านะคะตรงนี้นะสำหรับนะคะคนที่โสดแต่มีคนคุยนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกกับคนที่คุณคุยอยู่ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไม่รู้สึกว่ามันความสัมพันธ์มันยังไม่ได้จะคืบหน้าไปสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าไพ่ใบสรุปนะคะมันมีไพ่เป็นไพ่ควีนถือถ้วยอยู่แบบนี้นะคะความสัมพันธ์ก็ ยังดูกันไปก่อนนะคะยังไม่ได้แบบว่าตกลงปรงใจที่จะคบกันเลยนะคะเนาะ นะคะตรงนี้นะคะยังคบกันได้อยู่ค่ะแต่ว่าก็ยังไม่มีความชัดเจนเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ สำหรับนะคะคนที่มีประเด็นในเรื่องราวของความรักนะคะรักสามเศร้านะคะไม่รู้สึกว่า ความรักยังไม่จบนะคะเรื่องราวยังไม่จบนะคะยังคงทำให้คุณปวดหัว กลุ้มใจเครียดคิดมากนะคะซึมเศร้านะคะเป็นไปได้นะคะก็อยากจะให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ย มีสมาธิให้มากๆรักตัวเองนะคะมันอาจจะพูดง่ายแหละแต่ไม่ก็เข้าใจว่ามันทำยากนะคะนะบางคนยังไม่สามารถที่จะเอาตัวเองออกจากความสัมพันธ์นี้ได้นะคะยังคงเสียใจยังคงเศร้ายังคงเสียดายความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะแต่หมายมองว่า เวลาจะเยียวยารักษาหัวใจของคุณให้มันดีขึ้นนะคะตรงนี้เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับนะคะคนที่แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วและก็มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะหมายรู้สึกว่าในช่วง ต้นเดือนยังดีอยู่นะคะต้นเดือนกลางเดือนยังดีอยู่นะคะมีการเขาเรียกว่ามีการ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีนะคะมีไพ่พระขึ้นมานะคะแล้วก็มีเกณฑ์การที่คุณกับคู่ของคุณจะเดินทางไปท่องเที่ยวร่วมกันด้วยนะคะมีไพ่ The Fool ขึ้นมาแบบนี้นะคะแต่ว่าช่วงปลายเดือนค่ะให้ระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังนะบางคนในช่วงปลายเดือนแล้วกลับมาทำงานต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองนะคะก็อาจจะมี การเพิกเฉยละเลยนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์กันไปบ้างนะแต่ว่าความสัมพันธ์ในเรื่องราวของครอบครัวนั้นก็ยังแน่นแฟ้นดีอยู่เพียงแต่ว่าความหวานมันก็อาจจะไม่ได้เยอะนะคะแล้วก็อาจจะมีความน้อยใจคู่บ้างนะคะเนาะต่างคนต่างทำงานไม่มีเวลาให้กันอะไรประมาณนี้ในช่วงปลายเดือนนะคะมีความน้อยใจคู่บ้างนะคะแต่ก็อยากจะให้เข้าใจนะคะตรงนี้นะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะในเดือนมกราคม 2563 ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ใหม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ